วันนี้นะคะเราก็จะมาวาดรูปนะคะจากโปรแกรม flash นะคะโปรแกรม Macromedia flash แปด นะซึ่งรูปภาพที่เราจะวาดนะคะเราก็เข้าไปดูใน Google มานะคะได้ภาพนี้มานะเป็นการวาดรูปเพื่อที่จะประกอบฉากนะคะในการสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน สอง ดี นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังฝึกซ้อมนักเรียนนะคะจะไปแข่งงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนมาดูเทคนิคการวาดให้วาดรูปอย่างไรให้สวยนะคะให้ดูมีมิติมีลายเส้นไล่ระดับสีที่สวยงามนะคะมาดูวิธีการวาดง่ายมากเลยนะคะแต่เราอาจจะไม่ได้เหมือนเขาเป๊ะๆนะคะแต่ก็จะเป็นภาพที่ใกล้เคียงนะคะวาดไปวาดมาเราก็ไม่เหมือนเขานะเริ่มแรกนะคะเราจะมาวาดท้องฟ้านะคะก่อนอื่นนะให้เราตั้งค่าหน้าจอนะคะตามที่เราต้องการเลยปกติเขาก็จะตั้งค่าหน้ากระดาษตรงนี้นะคะให้เท่ากับหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่นะหรือเราจะกำหนดเองก็ได้นะคะเริ่มแรกให้ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะคะเราจะวาดท้องฟ้าจะใส่สีแบบไล่ระดับสีฟ้าขาวนะคะโทนฟ้าขาวจากนั้นเลือกถังสีแล้วก็ไปที่แถบ Color นะคะถ้าเครื่องใดไม่ขึ้นนะก็ให้ไปที่เมนู Windows แล้วก็เลือก Color แถบตรงนี้ก็จะขึ้นมาจากนั้นนะคะเลือกรูปแบบสีเป็นแบบ Linear นะคะจากนั้นเราก็จิ้มที่แท่งสีตรงนี้แล้วเราก็ไปเลือกสีโทนฟ้าจิ้มโดยใช้สายตาประมาณการนะคะว่าสีฟ้าอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ไปเลื่อนแถบแล้วก็มาจิ้มอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เลือกสีเราจะไล่สีโทนฟ้าขาวนะคะจากนั้นเราก็เทสีต่อไปนะคะเราก็จะเอาเส้นขอบออกตามจริงนะเราเริ่มแรกแบบไม่มีเส้นขอบเลยก็ได้สีดินสอนะคะเลือกเป็นแบบเส้นพาดสีแดงนะเส้นขอบก็จะไม่มีจากนั้นเราก็ย่อลงนะคะแล้วก็หมุนเพื่อที่จะให้ระดับสีขาวนะคะจะอยู่ด้านล่างสีฟ้าจะอยู่ด้านบนแล้วเราก็จะลากมาวางตรงนี้สังเกตนะคะว่ากรอบรูปจะมีเส้นขอบปิดไว้นะคะที่เราปิดเส้นขอบไว้ก็เพื่อเวลาที่เราเทสีนะคะสีจะสามารถเทสีได้แต่สุดท้ายนะคะเมื่อเราวาดเสร็จแล้วเราก็จะเอาเส้นตรงนี้ออกทั้งหมดเลยนะลักษณะของรูปภาพจะไม่มีสีเส้นเลยนะคะจะไม่มีเส้นขอบจะมีเฉพาะสีพื้น เราจัดตำแหน่งได้พอดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะวาดต้นไม้ อันนี้เราจะย่อหน้าต่างให้เล็กนะคะ เพื่อที่เราจะมองเห็นแบบของเรา นี่นะคะ แบบของเราที่เราโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะคะ เราจะวาดตามนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนต้นฉบับเป๊ะๆนะ ต่อไปเราจะวาดก้อนเมฆนะคะ วาดก้อนเมฆก่อน เราก็จะใช้สีขาวใช้เครื่องมือวงกลมแบบไม่มีสีเส้นนะคะ เอาวงกลมมาลากวางทับกัน เราก็จะวาดวงกลมทับกันไปเรื่อยๆจนกว่าลักษณะจะออกมาเป็นเหมือนก้อนเมฆสวยงามตามแบบที่เราต้องการนะคะ เราจะวาดมาแค่ก้อนเดียวนะคะ เราจะไม่วาดหลายก้อน เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะครอบก้อนเมฆก้อนนี้ พยายามอย่าให้โดนพื้นนะคะ เราก็จะลากออกจากเส้นขอบตรงนี้นิดนึง ลบทิ้งเลยนะคะ เวลาลบนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้ยางลบก็ได้ ก็คือให้คลิกที่วัตถุแล้วกด delete ที่คีย์บอร์ดได้เลยค่ะ เราก็จะย่อก้อนเมฆลงนะคะ จากนั้นเราก็จะลากก้อนเมฆมาวาง สังเกตนะคะว่าก้อนเมฆจะสีขาวเกินไปนะคะ ดูไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เราก็จะทำก้อนเมฆนะคะ ให้มีลักษณะเป็นสีจางๆลงนะคะ แต่ว่าเราจะ ทำให้ก้อนเมฆเป็นแบบกราฟิกนะคะ กด เอฟ แปด แล้วเลือกที่กราฟิก จากนั้นเราก็มาเลือกตรง Color นะคะ เลือกเป็น Alpha แล้วเราก็ปรับเปอร์เซ็นต์ลงค่ะ แล้วก้อนเมฆก็จะจางลงนะ ปรับลากลง ตอนนี้ก้อนเมฆมันซ้อนกันอยู่นะคะ คือมันทับพื้นนะคะ ตามจริงก็คือเราต้องทำเป็นอัลฟาก่อนที่จะลากมาวางที่ตรงนี้นะคะ อ่ะ เราจะเริ่มใหม่นะ กด เอฟ แปด จากนั้นเลือกกราฟิกแล้วกดโอเค ถ้าทำผิดพลาดนะคะ ให้กด คอนโทรล แซด แล้วเราก็มาเลือก Color ตรงนี้เป็น Alpha เราก็ปรับเปอร์เซ็นต์ลง ถ้ามันจางมากก็ปรับเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ก้อนเมฆที่ดูจางๆกลมกลืนไปกับท้องฟ้าแล้ว จากนั้นนะคะ วิธีการ Copy ให้เลือกเครื่องมือลูกศรสีดำ แล้วก็กด Control ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะคะ แล้วเราก็ดึง ดึงก้อนเมฆออกได้เลย แล้วเราค่อยไปปรับให้มันเป็นก้อนเล็กก้อนใหม่แตกต่างกันนะคะ ในการ Copy เราต้องอยู่ในเครื่องมือลูกศรสีดำเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถ Copy ได้ มือหนึ่งก็กด Control ไว้นะคะ แล้วเราก็ดึงลากออกจากกัน จากนั้นเราก็จัดหาตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ ย่อมุมมองลงนะคะ เราก็จะเห็นแบบเต็มๆ ต่อไปนะคะ เวลาวาดเราจะวาดอยู่ข้างนอก อยู่ในพื้นที่สีเทานะคะ รูปต่อไปก็คือเราจะวาดต้นไม้ ลักษณะของต้นไม้ของเรานะคะ อาจจะไม่เหมือนกับต้นฉบับสักเท่าไหร่ แต่องค์ประกอบเราจะมีครบนะคะ มีก้อนเมฆท้องฟ้า ต้นไม้พุ่มไม้ แล้วก็ก้อนหินนะคะ อ่ะ วาดต้นไม้นะคะ ใช้เครื่องมือดินสอแบบไม่มีสีเส้นขอบนะคะ สังเกตว่าตรงถังสีจะเป็นเส้นพาดสีแดง สีดินสอเราก็เลือกเป็นสีดำนะคะ ตามจริงเราจะเลือกสีไหนก็ได้นะคะ ในการวาดเส้น แต่ในที่นี้เราเลือกสีดำก็เพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ต้นอ้วน ต้นเตี้ย ต้นสูงนะคะ เราสามารถที่จะไปย่อปรับขยายทีหลังได้นะคะ ดึงให้ยาวหรือว่าให้ต้นมันอ้วนๆก็ได้ พยายามวาดเส้นให้จรดกันนะคะ ถ้าเราวาดไม่จรดมันเทสีไม่ได้ จากนั้นเราก็จะวาดลวดลายเพื่อที่จะเทสีได้นะคะ เทสีที่ให้ดูมีแสงมีเงานะคะ แล้วก็วาดไปแบบมั่วๆตามตำแหน่งที่เราอยากจะวาดไปเลย เดี๋ยวเวลาเราเทสีเอาเส้นขอบออกนะคะ รูปภาพก็จะออกมาดูสวยงามเองนะคะ แต่พยายามปิดช่องให้สนิทนะคะ ที่เราจะเทสี ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาสีน้ำตาลนะคะ เราสามารถเลือกสีเพิ่มเติมได้นะคะ ตรง Color จิ้มหาสีน้ำตาล ตามที่เราต้องการเลยนะคะ จิ้มแล้วก็ปัดฝั่งขวามือแล้วก็เทไปเลย อันนี้คือสีมันรั่วนะคะ มันก็เลยเทครั้งเดียวแล้วกินไปเยอะเลย ต่อไปเราก็ใส่สีน้ำตาลเข้มแล้วก็ไล่ลงมาเป็นสีอ่อน ถ้าเทสีไม่ได้นะคะ ให้เลือกรูปแบบการเทสีค่ะ ตรงสีฟ้าๆนะคะ ด้านล่างก็จะสามารถเทได้ เราจะวาดลายเส้นเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะเทสีให้สี ไล่ระดับอ่อนลงมาอีก นี้นะคะ ต้นไม้ก็จะได้มีลวดลายดู มีมิติ ครอบนะคะ เพื่อที่จะเอาเส้นขอบออก นี่นะคะ เนียนละ ต่อไป เทไม่เต็มนะคะ เก็บรายละเอียดนิดนึง ถ้าผิดพลาดนะคะ ให้กด คอนโทรล แซด นะคะ ย้อนกลับ ต่อไปนะคะ เราก็จะวาดใบไม้นะคะ เราก็เลือกโทนสีเขียวอ่อน ใช้เครื่องมือวงกลมนะคะ แบบไม่มีสีเส้นขอบ วาดวงกลมทับกันทับกันนะคะ ลักษณะการทำพุ่มไม้ของเรานะคะ จะไม่เหมือนกับต้นฉบับสักเท่าไหร่นะ เราก็จะ ทำในแบบของเรานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเลือกสีเป็นแบบลิเนียร์ เลือกใหม่นะคะ ดูดสีเดิมนะ จากนั้น ตามจริงก็คือเราต้องจิ้มสีใหม่นะคะ จิ้มที่แท่งสีแล้วก็ไปเลือกสีเขียวใหม่เลย แล้วก็เทสี ต่อไปเราก็ใช้เครื่องมือลูกศรสีดำนะคะ ครอบ แล้วเราก็จะย่อลง จากนั้นเราก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลากดึงวัตถุออกจากกันนะคะ ประกอบประกอบใส่กันเดี๋ยวก็จะเป็นพุ่มไม้ที่สวยงามเองค่ะ อ่า ทีนี้เราก็จะลากมาใส่ต้นเลยนะคะ เราสามารถปรับให้เล็กให้ใหญ่ผสมกันได้เลยนะคะ ตอนนี้เรายังกด Ctrl อยู่นะคะ กด Ctrl ค้างไว้ใช้เครื่องมือลูกศรสีดำ ก็จะเป็นการ Copy วัตถุนะคะ ดึงออกดึงออกแล้วเราก็จัดพุ่มให้มัน เดี๋ยวก็จะออกมาสวยเองค่ะเราจะเอาพุ่มนี้ลากมาใส่เลยนะคะ ใส่ตรงนี้ เราสามารถ Copy พุ่มใหญ่ได้เลยนะคะ ย่อให้เล็กลงก่อน มุมมองนะคะ เป็นแค่มุมมองนะ ดึงต้นไม้ออกจากขอบสีฟ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะจับพุ่มไม่ได้ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะพอใจในรูปทรงของต้นไม้ หยิบไปหยิบมาเดี๋ยวก็สวยเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะ มาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราไม่ได้ภาพเดิมนะคะ เราสร้างขึ้นมาใหม่ เพราะว่าคอมแฮงนะคะ โปรแกรมเด้งออกนะ เราก็เลยวาดต้นไม้ขึ้นมาใหม่ ต้นไม้ก็เลยไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำพุ่มไม้ โดยใช้เครื่องมือวงกลมนะคะ สีเขียว ทำลักษณะเดียวกันเหมือนกับกิ่งไม้เลยนะคะ จากนั้นเราวางวงกลมทับกันทับกันนะคะ เพื่อที่จะ ให้ดูลักษณะเป็นพุ่มไม้ จากนั้นเราก็ใช้ลูกศรนะคะ เพื่อที่จะตัดด้านล่างออกนะ ครอบด้านล่าง แล้วก็กด delete ที่คีย์บอร์ดนะ ลบออก แล้วเราก็จะ ลากต้นไม้มา แล้วเราก็จะปรับสีนะคะ ให้เป็นโทนเขียวอ่อน ปรับตรงแถบ Color ด้านขวามือนะคะ เราก็กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็ดึงพุ่มไม้ออกมาเพื่อ ทำการ Copy นะคะ พุ่มไม้ ให้มีโทนไล่ระดับสีเขียวนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะครอบนะคะ พยายามอย่าให้ไปโดนวัตถุชิ้นอื่นนะคะ แล้วเราก็ย่อลงนะคะ ลักษณะการวาดก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะทำคล้ายๆกัน การวาดของเรานะคะ จะไม่ใส่สีเส้นขอบนะ เราทำพุ่มไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดขอบออกให้เป็นขอบสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะว่าเวลาเราบันทึกถ้าเราไม่ตัดขอบออกนะคะ เราบันทึกเป็นไฟล์ภาพก็จะ ไฟล์ภาพก็จะกินล้นขอบออกมาตามที่วัตถุที่เราวาดนะ เราจะใช้เส้นตรงนะคะ ปิดขอบเพื่อที่เราจะวาดภูเขานะคะ เราจะเทสีภูเขาได้นะ เราก็เลยต้องปิดขอบ จากนั้นเราก็จะใช้ดินสอนะคะ วาดเส้นให้เป็นลักษณะแบบทุ่งหญ้าที่เป็นเนินนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะวาดลวดลายเพื่อที่จะเทสีเพื่อที่จะให้สีของทุ่งหญ้าตรงนี้นะคะ มีลักษณะดูมีมิติขึ้นมา หรือจะเป็นเนินเขาเตี้ยๆก็ได้นะคะ ก็จะวาดตัดไปเลย ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะวาดลวดลายใส่นิดนึงนะคะ หยัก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 เส้นไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะเทสี ก็จะเป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะการทำก็จะคล้ายๆกันนะคะ ต่อไปนะคะเราจะบันทึกให้เป็นไฟล์ภาพนะคะ โดยไปที่ไฟล์แล้วก็ Export นะคะ Export to Image นะคะ จากนั้นเราก็เลือกที่จัดเก็บค่ะ ตั้งชื่อไฟล์นะ แล้วก็เลือกประเภทไฟล์นะ นามสกุลเป็นแบบ JPEG นะคะ ไฟล์ภาพ แล้วเราก็เซฟ แล้วเราก็มาเซตขนาดตรงนี้นะคะ ตามนี้เลย ความละเอียดนะคะ ตั้งเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตรงนี้ก็ปรับตามนี้นะคะ ส่วนขนาดด้านบนนะคะ ก็เราจะให้รูปภาพรูปนี้มีขนาดใหญ่แค่ไหนนะคะ เราก็เซตเอา แปดร้อยคูณหกร้อย อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราได้ไฟล์ภาพเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ว่าไฟล์ที่เราบันทึกเมื่อกี้อยู่ตรงไหนจะได้เป็นไฟล์ภาพไหม เราก็เปลี่ยนมุมมองนี้นะคะ ไฟล์ที่เราบันทึกเมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ดับเบิลคลิกเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ